สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับได้เวลาข่าวกับ Anews Time ครับพบกับผมชาวลิตนะครับวันจันทร์ที่ 14 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับสวัสดีวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักด้วยนะครับก็ส่งมอบความสุขดีๆให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ในส่วนของข่าวสารนะครับวันนี้แอดมินมีข่าวสารหลากหลายประเด็นมาฝากท่านผู้ชมนะครับเกี่ยวข้องกับสิทธิบัตรทองหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับรวมถึง ผู้ที่ป่วยโควิดนะครับแล้วก็มาตรการของภาครัฐที่ เตรียมจะถูกคลอดออกมาหรือว่าเคาะอนุมัติออกมาซึ่งรอคอยมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของ รถยนต์ไฟฟ้านะครับอันดับแรกนะครับไปดูทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับหรือสปสช.ตอนนี้มีการเน้นย้ำนะครับว่าพี่น้องประชาชนยังรักษาฟรีนะครับแม้ว่าทางกระทรวงสาธารณสุข จะได้มีการถอดโควิดนะครับหรือว่าถอดโรคโควิดออกจากโรคฉุกเฉินนะครับก็เหมือนกับว่าจะปรับให้เป็นโรคประจำถิ่นว่าอย่างนั้นเถอะนะครับจากการปรับแนวทางนะครับการดูแลผู้ป่วยโควิด -19 ออกจากภาวะฉุกเฉินวิกฤตนะครับรักษาทุกที่สปสช.เผยว่าไม่ได้หมายความว่าหมดสิทธิ์รักษาฟรีนะครับยืนยันว่าพี่น้องประชาชนยังจะได้รับการรักษาโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเหมือนเดิมเพียงแค่กลับมาเข้าช่องทางการรักษาตามปกติส่วนโรงพยาบาลเอกชนก็ไปรับบริการได้หากมีอาการป่วยฉุกเฉินวิกฤตนะครับก็มีการแยก ในเรื่องดังกล่าวนะครับนายแพทย์เจเดชธรรมทัตอารีนะครับเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้เปิดเผยนะครับว่าการปรับแนวทางการดูแลผู้ป่วยโควิด -19 นะครับนอกจากภาวะฉุกเฉินวิกฤตรักษาทุกที่หรือ USAFE นะครับ มาเป็นการรักษาตามสิทธิ์ในระบบหลักประกันสุขภาพของแต่ละบุคคลนะครับก็เป็นอำนาจของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขซึ่งขณะนี้ยังไม่มีการปลดโควิด -19 ออกจากภาวะฉุกเฉินตามพรบสถานพยาบาลแต่หากมีการประกาศออกมาก็ไม่ได้ หมายความว่าจะไม่รับรักษาแล้วนะครับอันนี้ก็ต้องมาตีความกันใหม่ดังนั้นการที่เราจะไปใช้คำว่าหมดสิทธิ์รักษาฟรี จึงไม่ถูกต้องนะครับซึ่งอาจจะมีการแชร์ในโลกออนไลน์ต่างๆว่าสิทธิ์บัตรทองป่วยโควิดรักษาฟรีไม่ได้แล้วต้องเสียเงินอันนี้อาจจะเป็นการเข้าใจที่ไม่ถูกต้องนะครับซึ่งเรื่องดังกล่าวนะครับเลขาธิการสปสช.ท่านยังเน้นย้ำนะครับว่า ตัวท่านเองเนี่ยขอยืนยันว่ายังรักษาฟรีและก็รักษาฟรีทุกโรคไม่ใช่แค่โควิดนะครับก็คือยังยืนยันคำเดิมนั่นเองนะครับอ่ะ ก็ เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสิทธิบัตรทองนะครับ ในส่วนของ สิทธิบัตรทองที่จะเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเอกชนนะครับซึ่งปกติเนี่ยไม่ได้อยู่ในระบบสุขภาพใดระบบสุขภาพหนึ่ง ในอดีตประชาชนสามารถไปได้เฉพาะในภาวะฉุกเฉินวิกฤตนะครับซึ่งเมื่อโรคโควิด -19 ถูกประกาศว่าเป็นภาวะฉุกเฉินก็หมายความว่าผู้ป่วยสามารถไปรักษาในโรงพยาบาลประเภทนี้ได้ แต่หากต่อจากนี้ไปโรคนี้ไม่ได้ถูกประกาศว่าเป็นภาวะฉุกเฉินแล้ว ก็ขอแนะนำให้ไปรักษาในโรงพยาบาลที่อยู่ในระบบของสิทธิสุขภาพตามระบบปกตินะครับเพราะว่าหากไม่มีอาการฉุกเฉินแล้วไปโรงพยาบาลเอกชนที่อยู่นอกระบบกองทุนสุขภาพต่างๆก็จะไม่ได้เข้าไปดูแลในเรื่องของค่าใช้จ่ายให้นะครับ แต่ว่าถ้ามันฉุกเฉินจริงๆนะครับ การเข้ารับบริการในโรงพยาบาลเอกชนนั้นก็ให้ดูที่อาการเป็นหลักนะครับหากป่วยเป็นโควิดแล้วมีอาการฉุกเฉินเช่นมีไข้สูงหายใจไม่สะดวกหอบเหนื่อยความดันต่ำไม่ค่อยรู้สึกตัวนะครับรู้สึกจะเป็นลมอันนี้ก็สามารถเข้า รับการรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนที่อยู่นอกระบบได้ด้วยอาการฉุกเฉินวิกฤตนั้นนะครับ ทางกองทุนสุขภาพของผู้ป่วยรายนั้นๆก็จะตามไปดูแลให้ก็คือต้องดูเรื่องของอาการนะครับถ้าไม่วิกฤตจริงๆทางสปสช.ก็เน้นย้ำว่าอยากจะให้เข้าไป รับการรักษากับโรงพยาบาลที่เป็นของรัฐนะครับที่อยู่ในระบบของการดูแลสุขภาพของเรานะครับการเบิกจ่ายมันก็จะทำได้ง่ายขึ้นนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับตั้งแต่ช่วงสายโทรศัพท์ของแอดมินก็มีปัญหาเพราะว่าใช้ระบบเครือข่าย ais นะครับล่มประมาณสัก 7 โมงกว่าๆนะครับแล้วก็เริ่มกลับมาใช้งานได้เกือบ9 โมงเช้าหรือ 9 นาฬิกา นะครับซึ่งเรื่องดังกล่าวก็เป็นวิพากษ์วิจารณ์นะครับใน Twitter ติด #AIS ล่มเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของเทรนด์ในประเทศไทย แล้วก็หลังจากนั้นนะครับทาง ais ก็มีการออกแถลงการประกาศนะครับที่จะเยียวยาชดเชยผู้ใช้บริการเครือข่าย ais นะครับทั้งโทรศัพท์เคลื่อนที่แล้วก็ เน็ตบ้าน แล้วก็ในช่วงเย็นของวันนี้นะครับประมาณ 18:12 น.นะครับก็มีข้อความเด้งเข้ามาที่ มือถือของแอดมินนะครับโดยข้อความระบุว่าขออภัยเป็นอย่างสูงที่ท่านไม่ได้รับความสะดวกในการใช้งานเครือข่ายเช้าวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 65 ais รู้สึกเสียใจและขอชดเชยคุณโดย 1 มอบโทรฟรีทุกเครือข่าย 200 นาทีใช้ได้ 24 ชั่วโมง 2 รับเน็ตฟรี 10 จิกะไบต์ 24 ชั่วโมงหรือ ปรับลดยอดบิลค่าแพ็คเน็ต 1 วันกรณีมีแพ็คเน็ตรายเดือนไม่จำกัดนะครับทั้งนี้คุณจะได้รับ SMS แจ้งยืนยันการชดเชยสำหรับเบอร์ของคุณอีกครั้งหากยังไม่สามารถใช้งานได้กรุณาปิดและเปิดเครื่องเพื่อใช้งานนะครับเดี๋ยวก็ใครที่ได้รับข้อความนี้นะครับถ้าใช้ระบบ ais ก็เดี๋ยว รอข้อความจาก ais ยืนยันการเยียวยาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่ก็จะมีการชดเชยในรูปแบบของ ไม่ว่าจะเพิ่มเน็ตให้นะครับโทรฟรีหรือลดค่าบิลไป1วันนะครับก็คือตัดยอดบริการวันนี้ไปเลยนะครับเน็ตบ้านก็จะมี การรับผิดชอบเดี๋ยวก็จะมีข้อความแจ้งไปอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ ปัญหาระบบ ais ล่มเมื่อเช้านี้นะครับ ส่วนเรื่องสุดท้ายนะครับไปดูมติคณะรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้นะครับก็อย่างที่แอดมินได้รายงานไปแล้วว่ามันมีเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องติดตามก็คือเรื่องแพ็กเกจรถยนต์ไฟฟ้า นะครับเมื่อวานนี้ทางรัฐมนตรีคลังก็ออกมายืนยันว่าเตรียมที่จะคลอดเร็วๆนี้ส่วนวันนี้นะครับทางด้านของรัฐมนตรีช่วยคลังนะครับนายสันติพร้อมพัฒน์ก็เปิดเผยว่า ขณะนี้เนี่ยได้มีการเตรียม ที่จะเคาะอนุมัตินะครับหรือว่าบอร์ดสปสช.เนี่ยนะครับมีการคุยกัน ว่าขณะนี้ มาตรการส่งเสริมการลงทุนและการใช้รถยนต์พลังงานไฟฟ้าของประเทศไทยเริ่มมีความชัดเจนแล้วนะครับแล้วก็คาดว่า บอร์ด EV จะเสนอให้ที่ประชุมครม.พิจารณาได้เร็วๆนี้นะครับเร็วๆนี้ไม่แน่ใจว่าจะทันพรุ่งนี้หรือเปล่านะครับหรือจะเป็นอังคารถัดไป ซึ่งคาดว่าจะเป็นการลดภาษีเป็นแพ็กเกจนะครับทั้งภาษีนำเข้าซึ่งปัจจุบันมีความแตกต่างกันอยู่หลายภูมิภาคเช่นบางประเทศก็เก็บ 0% บางประเทศก็เก็บ 20-40% นะครับให้ลดลงมาในระดับที่แข่งขันกันได้นะครับรวมถึงอัตราภาษีสรรพสามิตก็จะปรับลดลงด้วยนะครับ เมื่อ เช้านี้นะครับเหมือนมีการเปิดเผยจากสื่อเหมือนกันว่าในส่วนของรถจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์นะครับค่าย Honda นะครับเตรียมที่จะมีการออกแพ็กเกจรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าเพื่อมารับสนองโครงการนี้ของภาครัฐซึ่งส่วนลดเนี่ย ทางฝ่ายของผู้ผลิตเองโดยเฉพาะค่ายของ Yamaha นะครับเขาบอกว่ามันยังไม่ตอบโจทย์เพราะว่าได้ส่วนลดประมาณ 15,000 บาทถึง 18,000 บาท ทั้งที่ค่ารถจักรยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยราคามันแสนบวก นะครับอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูความชัดเจนซึ่งทางค่าย Yamaha เองยังไม่ได้มีการขยับเขาบอกว่ารอดูความชัดเจนจากทางภาครัฐก่อนแต่ของค่าย Honda เนี่ยเขาทำมาตั้งแต่ช่วงปีก่อนหน้านั้นแล้วนะครับรู้สึกจะเป็นรุ่น PCX หรือยังไงเนี่ยนะครับแล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้ละนะครับมีอยู่2รุ่นด้วยกัน ก็เดี๋ยวรอส่วนรถใหญ่นะครับที่เป็นรถยนต์ ทางด้าน เรื่องดังกล่าวนะครับ รัฐมนตรีช่วยคลังบอกว่ารัฐบาลจะมีส่วนสนับสนุนเป็นตัวเงินในรูปแบบเงินอุดหนุนเพื่อทำให้ราคาจำหน่ายรถยนต์ในประเทศถูกลงนะครับเป็นการส่งเสริมคนไทยหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้าเพิ่มขึ้น หากรวมมาตรการทางภาษีกับเงินอุดหนุนแล้วจะทำให้ราคารถยนต์พลังงานลดลงมาได้เยอะเช่นขนาดใหญ่อาจจะมีส่วนลดมากกว่า 150,000 บาทขณะที่รถยนต์ขนาดเล็กก็อาจจะมีส่วนลดราคาหลายหมื่นบาทนะครับอันนี้คือการคาดการณ์ จากบอร์ดรถยนต์ EV แล้วกันนะครับ แต่ว่าในเรื่องดังกล่าวนะครับมาตรการสนับสนุนรถ EV เนี่ยจะไม่ได้เป็นการลดภาษีหรือมีเงินอุดหนุนแบบให้เปล่านะครับคือไม่ใช่ว่าซื้อรถมาแล้วคืนเงินให้ไม่ใช่แต่เป้าหมายเนี่ยเพื่อส่งเสริมดึงดูดการลงทุนเข้าในประเทศนะครับดึงดูดให้นักลงทุนชาวต่างชาติหรือบริษัทผลิต เข้ามาในประเทศในระยะยาวนะครับโดยผู้ประกอบการรถยนต์ที่จะเข้าร่วมใช้สิทธิ์นะครับก็จะต้องมีเงื่อนไขเข้ามาตั้งโรงงานผลิตรถยนต์ในประเทศไทยด้วย นะครับก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับเรื่องนี้ก็ยังไม่ต้องลงลึกรายละเอียดอะไรมากเดี๋ยวรู้พรุ่งนี้ว่า จะเข้าที่ประชุมครม.ไหมนะครับรวมถึง โครงการสัมปทานนะครับขยายโครงการสัมปทานรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับที่มัน พึ่มพำกันระหว่างกระทรวงมหาดไทยกับกระทรวง คมนาคมนะครับที่มีการเสนอครม.เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับทำให้รัฐมนตรีช่วยฝั่งสสพรรคภูมิใจไทยเขา ลาประชุมไป นะครับรวมถึงมาตรการภาครัฐอื่นๆก็ต้องบอกว่ามันแทบจะไม่มีอะไรแล้วนะครับนอกจากจะต้องมารอติดตามว่าที่ทางฝ่ายภาคเอกชน3สถาบันนะครับเขาเสนอให้ รัฐบาลนะครับเพิ่มวงเงินคนละครึ่งนะครับจาก 1,200 เป็น 1,500 เนี่ยอันนั้นทางกระทรวงการคลังเองยังไม่ได้รับเรื่องอะไรนะครับเหมือนไม่ใช่ยังไม่ได้มีการเปิดเผยว่า มีแนวคิดเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็คือยังเงียบอยู่เพราะนั้นผมก็เชื่อว่าพรุ่งนี้ก็น่าจะยังไม่มีเรื่องของการพิจารณาเพิ่มวงเงินคนละครึ่งแต่อย่างใดนะครับก็ระมัดระวังเรื่องข่าวปลอมด้วยกันระบาดหนักมากเราชนะเนี่ยโอ้โห พูดกันไม่หยุดไม่หย่อนนะครับอธิบายแล้วก็แล้วนะครับท่านผู้ชมท่านใดที่ เริ่มที่จะมีภูมิคุ้มกันก็ดีไปรู้ว่าจะต้องจัดการช่องข่าวปลอมอย่างไรนะครับแต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านใดที่เดือดร้อนยังหวังเงินช่วยเหลือจากภาครัฐอยู่ก็อาจจะตกเป็นเหยื่อนะครับเสียเวลากดเข้าไปดูคลิปเหล่านั้นก็ได้นะครับอ่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพรุ่งนี้ที่ประชุมครม.มีเรื่องอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวแอดมินจะนำมาสรุปรายงานให้ทราบต่อไปโชคดีมีความสุขทุกท่านครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ